ครับผมยันรับเลยแับโพสรอข้าวันแล้ว55วันแล้วครับครับผมก็ตอนนี้พวจะจะโพสต์เบาขึ้นครับเพราะว่าอย่างที่ทาอย่างที่บอกทาตามทาตามขบวนการตามกฎหมายแล้วก็ก็มีหน้าที่ให้เป็นศาลเป็นหน้าที่ตัดสินแล้วครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องกระแทกเด็กดันใครละก็จะโพส์หาไปเรื่อยเรื่อทุกคนะครับผม อันนี้จริงๆเป็นเป็นเป็นสำนวนทางคดีนิดนึงอะ่ะเราเราแต่ผมก็หาหลักฐานค่อนข้างแน่นพอสมควรน,นะครับก็อันนี้เราจะไม่ก้าวล่วงทางศาลดีกว่าว่าเราจะชนะหรือแพ้หรือมีหน้าที่ทําให้ใครต้องเสียค่าปรับหรือว่าติดคุกหรืออะไรเงี้ยอันนี้ขอให้เป็นขอให้เป็นหน้าที่ทางศาลอ่าเป็นเป็นหน้าที่ตัดสินไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราเองที่เป็นหน้าที่ตัดสินครับผมอืมเพข้อหลักจากเรียก ได้ได้มีการพูดคุยกันหมือเปไม่มีครับผม,ไม,มไม่มีครับ,รบก็อย่างที่บอกครับก็สุดสุดทางครับทั้งสองทั้งสองฝ่ายก็ทางนั้นก็น่าจะสุดซอยเหมือนกันผมก็สุดซอยเหมือนกัน<ๆ>ก็ก็ให้เป็นหน้าที่ของสารที่เอ่อที่ได้ได้ได้กระทําความผิดกันทั้งคู่ดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ทั้งทั้งคู่ดีกว่าอ่านฮะะครับผม,มคือ,อยืนยรนว่าจะไม่มีการไก่เกียร์ไม่ไก่เกียร์ครับเออเขาทําความมั่นใจเราเรามั่นใจขนาด ก็ก็ค่อนข้างมั่นใจนะไม่ใช่ค่อนข้างมั่นใจเลยดีกว่าเรียกว่ามั่นใจดีกว่าครับเราเราคิดไหมว่าทำไมเรื่องนี้มนถึงแบบมันเป็นคดีมันมันใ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 นสำนวนศาลจะมีบอกอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรทําไมเราถึงมั่นใจมากยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามเพราะว่ารู้สึกว่านัดไต่สวนนัดแรกจะเป็น25สิห้าสิงหา ไปขึ้นศาลไต่สวนครั้งแรกครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างที่บอกครับคดีนี้มันอาจจะไม่เป็นคดีเลยก็ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าศาลจะรับรับฟ้องไหมแต่เราก็ทาสานวนคดีเหมือนกันเหมือนที่ฝั่งนู้นทํามาเหมือนกันเขาบอกว่าอุ้ยหลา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 ยร้อยกรัมหลายพันกรัมมากเลยก็รอให้ศาลรอให้ศาลท่านท่านรับฟ้องก่อนเราค่อยมาว่าแบบๆแบบอยู่ในโซเชียลแล้วกันอันนี้คือตอนที่ศาลนเรจะเป็นการไต่สวนครับผมไต่เสยนมูลฟ้องครับยังครับไต่สวนมูลฟ้องก่อนครับอืม เรามีการยอมกันอะไรไม่ยอมแน่นอนฮะไม่มีทางยอมแน่นอนฮะจะไม่ยอมเลยครับไม่มีทางยอมครับเขาก็ผมก็ขอให้เขาไม่ยอมด้วยครับแล้วเขามามีกระชงกระช้ามาอะไรไม่ยอมอ่ะครับผมก็คือเราอยากให้มันจบที่คำตัดสินสองสาลคำตัดสินของศาลเท่านั้นแต่ผมจะไม่บอกนะผมจะไม่ลองสังเกตได้ผมจะไม่พูดในโซเชียลว่าผมชนะแล้วไม่เหมือนเอ่อหนักตามนั้นโอเคอันนี้เราจะรู้เมื่อไหร่ครับเอ่บ ขอขอให้รับรับฟ้องก่อนบรรดาบแรกขอให้รับฟ้องก่อนเราค่อยว่ากันเราจะไม่มีการตัดสินว่าอุยเ,ออเราชนะแล้วที่อยู่แบบชนะแล้วอะไรอย่างนี้ไม่มีเราจะเป็นประชาชนคนไทยที่เคารพกฎหมายและศาลร,รัฐธรรมนูญที่เราจะไม่บอกว่าเราชนะแล้วไม่มีผมจะไม่พูดผมให้ศานประทานรับฟ้องก่อนนะตามขั้นตอนกระบวนการศาลเราพร้อมที่จะไปศาลพร้อมดาเน,นินการในระยะเวลานีใช่ก็บอกแล้วฮะรบถูกคน ลบคนที่ว่างและพอมีเงินแล้วเจอกันตอนนี้เมิาเลยวันตอนเช้าโพสไม่จริง,รงๆแล้วเรื่องเขาเรื่องเขาเป็นเรื่อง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 รองนะผมจะโพสเลยฮะก็ฝากซอสกระเทียมซอสพริกไทยด้วยนะฮะ @kcb นะฮะ789กนะฮะก็สั่งซอสกะเพราซอสกระเทียมได้ครับอันนี้คือเรื่องหลักให้ทุกคนสนใจฮะก็สั่งหมูกรอบสั่งอะไรอยู่ในติในใน,นี้ได้ครับผมก็อันนั้นเป็นเรื่องรองแลวอันนั้นเป็นเรื่องให้ขอสารแล้วเขาประทับรับฟ้องก่อนล้วค่อยว่ากัน มึมึงคนจะเป็นห่วงแบบว่าไม่ค่อยอยากให้พี่อาร์ตออกมาโพสอะไรแบบนี้เยอะๆแล้วอะไรเงีย้ยแบบว่าด้วยความรักของการเป็นทุกคนสาระอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้จะมีฮะก่อนหน้านี้จะมีว่าไม่อยากให้พี่อาร์ตโพสแล้ว <c oughs> ตอนนั้นตอนนั้นผมยังไม่ฟ้องผมยังไม่ได้ฟ้อง <c oughs> ก็เลยจะน่าจะโพส์เยอะหน่อยเขาเรียกว่า,ามีมีอะไรอยู่ในอากาศเราหาว่าใส่ปากเราได้อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นประมาณนั้นนะประมาณนั้นแล้วก็เราต้องรู้ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของศาลแล้วก็ขอให มันเป็นหน้าที่ขบวนการของศาลซึ่งเราเป็นประชาชนเราจะไม่ก้าวล่วงอำนาจของศาลก็หยุดก็ตอนนี้ก็ก็ก็ทําไม่แน่ถ้าเกิดไอ้บางคนเขาเขาไปโพสแขวนใครอีกผมก็อาจจะแวดโพสส่วนก็ได้ไม่แน่นอนไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันคือให้เขารู้ว่ามันไม่ควรไม่ควรโพสแวนใครไม่ควรแฝดแวนใครคุณจะคุณจะอินเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้อินกับคุณเขามีหน้าหน้าที่วิจารณ์ ตามแล้วคุณก็ไม่ควรแฝงใครด้วยแค่นั้นเองน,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 นั่นคือนั่นนั่นคือนัน่นคือสิ่งที่ผมทำอมโอเคเรีบยบร้อยแล้วแล้ววันนี้อารนี้เออพีกรณ์กับงานพีกรครับครับมาเป็นพี่กรไม่ได้มีความสามารถครับ <c oughs> ชื่ออาร์ตอย่างเดียวฮะ <c oughs> ไม่ได้มีความสามารถ <c oughs> ไม่ได้มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นจะผมเป็นได้เป็นได้ครับเป็นได้ปีปีสามปีสี่ก็เป็นได้ครับอันนี้ปีสองก็ก็จริงๆต้องขอบคุณทางบริษัทเอเวอร์ประเทศไทยด้วยก็ที่ ให้เรามาเป็นดําเนินการวันนี้ก็เป็นการฝึกฝึกฝนเพราะจริงๆไม่ได้ไม่ได้เจอคนนานแบบนี้นานและเจอแต่ลูกค้าหมูกเกาคนละเลยนะตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับวันนี้เป็นการเป็นวิธีก่อนที่ตื่นเต้นมากแต่พอด้วยความเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นอาชีพเราพอขึ้นเวทีก็หายตื่นเต้นละนัก่านเรื่องอนิดนึงช่วงที่เศรษฐกิจเราวนบ่นหรืว่าอะไรเนี้ยเราก็รู้คำตอบแร้ กำไรน้อยลงฮะแต่ไม่ขาดทุนครับในการออกบุญไม่ขาดทุนกำไรน้อยลงนิดนึงแต่ว่าอยู่ได้ฮะเพราะว่าเราเก็บมาเราเก็บมา2อสมปีแล้วเก็บมาถึงเก็บเงินมา2อสาปีลวเรารู้ว่าเงินที่เรามีอยู่เท่าไหร่เราเก็บเป็นทรัพย์สินแล้วเราเก็บเป็นอสังหาแล้วเราเก็บเป็นแยกแยกเป็นก้อนๆก้อนหมดแล้วแล้วเราก็ดูแลว,ว่าสถานการณ์การเงินเราถ้าไม่ติดพลาดอะไรอยู่ได้ทั้งชีวิตละอ,อยู่ได้ทั้งชีวิตละไม่ไม่ต้องบอกงี้เดี๋ยวคนหาว่าขี้โม้อีกไม่ใช่ฟังก่อน อยู่ได้ทิ้งชีวิตใหม่ถึงว่าไม่ใช่ว่าคุณจะไปซื้อเฟอร์รารี่พรุ่งนี้ผมก็อยู่สมรฐาของผมไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ <S <S นั่นคืออยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วแต่ไม่ใช่แบบคนจะบอกว่าพี่อาร์ตอยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วโอ้โหรวยมากไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเดีย๋ยวเพิ่งเข้าใจผิดไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แบบสมรถอันนี้คืออยู่ได้ทั้งชีวิตแล้ว,ลวใช้เงินวันละร้อยกับบาท200อยู่ได้แล้วทั้งชีวิตครับผมเอาในมุมแบบว่าคนท้าขายก็คือรู้เลยว่าแบบว่าเศรษฐกิจมันมี โลนิดนึงก็ยังไงก็เป็นกําลังใจให้พหห่อค้าแม่ค้าทุกคนเราเป็นดาราเรายังได้รับผลกระทบก็ฝากเป็นกําลังใจให้ด้วยทุกคนโอเคขอบคุณนะครับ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 